นี่นะคะ ขอบคุณพี่หนุ่มประกิตนะคะ มากๆเลยที่ส่งของขวัญวันเกิดเนาะมาให้น้องปานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยส่งของขวัญวันเกิดมาให้น่ารักมากๆเลยนะคะ ให้เอามาแบ่งเนี่ยเป็นซองแดงๆเนี่ยน้องปาแกะออกแล้วนะ แกะมาดูแล้วนะคะ เป็นซองแดงๆเนี่ยคือเอาให้แจกให้ลูกค้าเนาะแจกให้ลูกค้าทางร้านนะคะ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ดีมากๆเลยนะคะ น่าจะหลวงตาม้าเนาะ เนี่ยทั้งซองแดงด้วยนะคะแล้วก็ในห่อนี้ด้วยพี่หนุ่มส่งมาให้น้องปาเป็นของขวัญวันเกิด น้องปาก็จะส่งมอบส่งต่อเนาะเหมือนได้ทำบุญร่วมกันนะคะ ส่วนซองแดงๆนี้นี่ของน้องปาเนาะน้องปาแกะแล้วแหละ ขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ปกติก็ส่งขนม ส่งอะโวคาโด ส่งนู่นส่งนี่มาให้น้องปาตลอดเลย ก็ถือว่า เป็นกัลยาณมิตรเนาะที่ดีต่อกันนะคะ เป็นลูกค้าร้านมาหลายปีมากๆเลย น่ารักมากๆเลย ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขอให้พี่หนุ่มทำธุรกิจนะคะ ก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะ ลูกค้าเยอะๆนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงกันทั้งครอบครัวเลย คอยเป็นห่วงน้องปาอยู่ตลอดนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆจริงๆ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวน้องปาจะ ให้ลูกค้านะคะ แจกให้ลูกค้าด้วยเพราะปกติเนี่ยน้องปาจะแจกของให้ลูกค้าอยู่ตลอดนะคะ ก็เวลาลูกค้ามาเช่าวัตถุมงคลของทางร้านนะคะ ที่มาเช่าวัตถุมงคลของทางร้านเนี่ยน้องปาจะมีของแถมของสมนาคุณให้ลูกค้าตลอด เดี๋ยวน้องปาก็เนี่ยจะนำวัตถุมงคลนะคะที่พี่หนุ่มเนี่ย ส่งมาให้น้องปานะคะ เอาแบ่งปันเนาะไปให้ลูกค้าด้วยนี่ทุกๆคนเลยถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ครอบครัวของร้านเกจิมหาเวทครอบครัวเล็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ